โอ้โห ตอนนี้นะคะ บ้านเราไอรอนแมนมาที่บ้านด้วย โอ้โห Iron Man
อะไรครับ
Iron Man ใช่ไหมครับ วันนี้จะมาช่วยใครครับ
คน
ช่วยคนเหรอ ช่วยประชาชนใช่ไหม
ใช่
ฮ่าต่อสู้กับผู้ร้าย นั่นไงผู้ร้าย นี่ผู้ร้ายผู้ร้ายอยู่นี่ โอ้ โหโอ้ย โอ้ย
เย้
เย้ เก่งมากเลย Iron Man โอ้โห Iron Man ใส่ชุดไมโลด้วย โอ้โห ถอดหน้ากากมา ว้าว นี่มัน KT นี่นา โถเอ้ย โถ KT เป็นซูเปอร์ฮีโร่ตบมือหน่อย ตึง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 ต้องชึงตึงตึงต้องต้องชึงตึงตึงต้องต้องชึงตึงตึงต้องต้องชึงตะลองตะลองตะลองต้องชึงตะลองตะลองตะลองต้องชึงตึงตึงต้องต้องชึงตึงตึงต้องต้องชึงตึงตึงต้องต้องชึงตะลองตะลองตะลองต้องชึงขอแฟนคุณขอพับ พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ เออหลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณได้นอก นอกนอกนอกเออกันจัดทบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตื้อดือว้าวไอรอนแมนมาที่บ้านด้วย โอ้โหโพสท่าที่เท่มาก โอ้โห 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 แล้วต่อสู้กับผู้ร้ายท่าไหนครับ ต่อสู้กับผู้ร้ายท่าไหนครับ เอาล้มอีกแล้ว ต่อสู้กับผู้ร้ายท่าไหนดี โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ผู้ใหญ่หน่อย
อ่ะผู้ร้าย โอ้ ไหนผู้ร้ายมาโอ้ย ฮะเปิดหน้ากากมา KT นี่นา ว้าว KT เป็นซุปเปอร์ฮีโร่อ้าวตึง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 ตะลองตะลองตะลองต้องชึง ตึงตึงโอ้ โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห โอ้ ว้าวเชียวโอ้ โอเคครับ โพท่าสุดท้ายหนึ่งสองสามนี่ เย้ตึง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 ตะลองตะลองตะลองต้องชึงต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 ึงชึงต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 ึงชึงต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 ึงชึงตะลองตะลองตะลองต้องชึงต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 ึง ตึงตะลองตะลองตึงชึงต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 ึงชึงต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 ึงชึงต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 ึงชึงตะลองตะลองตะลองตึงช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 ึง